นะครับ หลังจากที่เราขึ้นไปบนเขาใหญ่แล้วนะครับ ปรากฏว่าเต็มนะครับ หาที่จอดไม่มีครับ เราก็เลยลงมาแต่วิวก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลยลงมาเดินทางต่อนะครับ นี่ครับ ใครจำได้ตรงนี้คือที่ไหนเอ่ย ใครทายถูกสิให้ปลาแดกหนึ่งไหครับพี่น้อง นะครับ นี่คือ ลำตะคองครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนใจนะครับ เขาใหญ่มัน
คนเยอะเกิน
คนเยอะแล้วที่จอดรถมันไม่สวยงาม เราไม่ชอบครับ ไม่ชอบเราก็ไปต่อนะครับ ไปเขาใหญ่เที่ยงครับ วันนี้ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนนะครับ ว่าเราจะพักที่แคมป์ไหนมีหลายแคมป์ครับที่เขาใหญ่เที่ยง แรงลมกดดัน <laughs> เขาใหญ่เที่ยงแหล่งลมเลยนะครับ กำลังอัดของลมเลยแถวนี้ใครอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องกลับนะครับ สมัยก่อนเรากางเต็นท์กระดองบนหลังคานะครับ เอาไม่อยู่นะครับ รอบนี้ลองทดสอบด้วยครับ เป็นยังไงลมยังเหมือนเดิมไหม เขาใหญ่เที่ยงเป็นแอ่งรับลมเลยนะครับ ทุกปีลมจะมาทุกฤดู นี่ครับตอนนี้เรากำลังผ่านเขื่อนลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคอง
บนทางหลวงสายเอเชีย
มันมีที่กางเต็นท์อยู่นะครับ
2อีก6 กิโลเมตร
แต่วันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่เขาใหญ่เที่ยงเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเข้า
ขับต่อไปบนทาง
ที่ลานกางเต็นท์ไหนครับ
หมายเลข12
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ เราได้มาถึง บนเขาใหญ่เที่ยงแล้วนะครับ นี่นะครับ ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ อยู่บนเขาเกือบสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลานกางเต็นท์ใหม่นะครับ นี่ครับ แดดร่มลมตกนะครับ เรานั่งกินบนนี้เลยครับ นี่บนไม้นะ เดี๋ยวพาไปดู โอ้โห นี่เป็นโครงเล็ก แดดวิว เป็นชั้น วิวบรรยากาศแดดร่มลมตก ด้านล่าง เป็นวิว
หาย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 กระตุกอยู่นะคะ
เขายายเที่ยง นี่ครับ วิวล้อมรอบ วิวล้อมรอบเย็นเย็นเจี๊ยบ
ทำไมต้องเอาโทรศัพท์เราอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
น้องขอบ้างดิ
เวลารับประทานอาหารค่ำแล้วนะครับ กับสายแคมปิ้งของเรา นี่ครับ เมนูนี้คือ เมนูหมูกระทะอีกแล้วครับท่านกินอยู่คนเดียวนะครับ เพราะเราไม่กินนะครับ กินกับบรรยากาศข้างล่างนี่จะเป็น ทางด่วนทางที่ไปกรุงเทพนะครับ ทางนู้น เห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ เรากินบนที่ชั้นสูงเลยนะครับ บรรยากาศโอเคสุดยอดมากๆเลยครับ หมูย่างครับ เนี่ย นี่เลย
เสียงที่กินหมูกระทะ
<laughs> มากินบนเขา เพราะเราไม่มีที่กินนะครับ <laughs> โอเคนะครับ บรรยากาศพบค่ำก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ กับ แคมปิ้งวันนี้